We As Plus ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อผู้ป่วยมะเร็งยับยั้งป้องกันเนื้องอกซีสต์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง หก ชนิด พัฒนาสูตรโดยนักวิจัยแถวหน้าในเมืองไทย โดยคัดสรรวัตถุดิบจากทั่วทุกมุมโลก สารสกัดคุณภาพสูงมากถึง สิบห้า ชนิด พร้อมด้วยทีม อาร์ แอนด์ ดี และทีมเภสัชกรควบคุมการผลิตทุกกระบวนการ มั่นใจได้ว่ามีความปลอดภัยและคุณภาพสูง โดยล่าสุดตอกย้ำความสำเร็จ ด้วยการเข้ารับรางวัลสุดยอดผลิตภัณฑ์ Branding Awards สองพันยี่สิบสี่ นำโดยคุณณัฐกร จันทคัต คณะกรรมการ คุณธนญาดา เหล็กดี คณะกรรมการ และคุณนงนุช โชคบัณฑิต partner
สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐกร จันทคัตครับ เป็นกรรมการบริษัทวิลิตมอจำกัดครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อธนยดาเหล็กดีนะคะ เป็น คณะกรรมการบริษัทวิริตมอลเหมือนกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนงนุชโชคบัณฑิตนะคะ เป็น partner ของบริษัทวิลิตมอค่ะ
วันนี้ครับมารับรางวัลในสาขา Branding Award สองพันยี่สิบสี่ ครับ ก็รู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่มีโอกาสได้รับ รางวัลอันทรงเกียรตินี้ครับ และทางเราก็ต้องขอขอบคุณทีมผู้บริหารนะครับ แล้วก็ทีมงานรวมถึงทีมวิจัยผลิตภัณฑ์ด้วยครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดแคปซูลนะครับ เราทำมามุ่งเน้นเพื่อ เอ่อสำหรับคนที่มีก้อนเนื้อ เนื้องอก ซีสต์ถุงน้ำ หรือแม้กระทั่งผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ รักษาด้วยการคีโมฉายแสงนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ วี แอส Plus เนี่ยเรามุ่งเน้นในการซ่อมแซมฟื้นฟูดูแลร่างกายได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยเราใช้สารสกัดคุณภาพมากถึง สิบห้า ชนิดนะครับ โดยทีมวิจัยเภสัชกรที่มีประสบการณ์ด้านอาหารเสริมโดยเฉพาะเลยครับ
สำหรับสารสกัดของเรานะคะ หลักๆเด่นๆเลยก็คือยีสต์เบต้ากลูแคน black ดำเอ่อยีสต์ black ดำนะคะ ตัวนี้ค่ะจะช่วยเกี่ยวกับการอักเสบนะคะ ทั้งไขข้อทั้งกระดูกได้ดี และจะมีตัว astaxanthin เรียวมาจากญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้ก็ดีแล้วก็สามารถต้านอนุมูลอิสระได้ดีมาก และตัวที่สำคัญที่สุดคือมะกอก olive ค่ะ ตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่จากสหรัฐอเมริกานะคะ เราใช้มะกอก olive เพราะว่ามีการต้าน การอักเสบ oxidant ของร่างกายได้ถึง เจ็ดจุดสาม เท่ามากกว่าวิตามินซีทั่วไปค่ะ ผลตอบรับดีค่ะ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นถุงน้ำเป็นซีสต์นะคะ การทานผลิตภัณฑ์แล้ว ลดอาการปวดได้ดี ลดอาการอักเสบได้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้การรักษาทางการแพทย์นะคะ เป็นไปด้วยดีก้อนเนื้อไม่ขยายค่ะ
ก็สำหรับตัว วี แอส Plus อะค่ะทางเราค่ะ ตอนนี้ การทำการตลาดของเราก็จะเข้าไปในทุกๆแพลตฟอร์มของออนไลน์เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะเน้นในการ จำหน่ายในทางออนไลน์ก่อนนะคะ แล้วก็เน้นในการดูแลในการหลังการขายสำหรับผู้ป่วยค่ะ ซึ่งตรงนี้ของเราค่ะ หลังจากที่ผู้ป่วยทานได้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยอาการผู้ป่วยก็จะเริ่มเห็นผลการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นและเราก็จะมีการติดตามอาการของผู้ป่วยอยู่เรื่อยๆ แล้วก็มีการแนะนำในการควบคุมอาหารสำหรับผู้ป่วยด้วยค่ะ เพื่อให้ผู้ป่วยแต่ละท่านนะคะมีการฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้น พอทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามีการได้รับการดูแลใส่ใจอย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็จะกลับมา reorder กับเราเทียบได้ว่าประมาณเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เราเราบริการในเรื่องของหลังการขายให้กับผู้ป่วยด้วย ซึ่งตรงนี้เราเราไม่ได้แบบขายไปแล้วเราทิ้งไปเลยค่ะ เราจะมีการติดตามอาการของผู้ป่วยเรื่อยๆค่ะ ซึ่งตรงนี้ทางลูกค้าเองอ่ะเขาก็จะประประทับใจในเรื่องของการดูแลหลังการขายของเรา พูดตรงๆถ้าเกิดว่าทานอย่างเดียวแล้วเขาก็ยังไม่ได้ควบคุมในเรื่องของอาหาร หรือว่าไม่มีใครชี้แนะเขาในเรื่องของการทานอาหารแต่ละอย่างอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ได้ทำให้เกิดผลลัพธ์ แต่ถ้าการดูแลคือของเราอ่ะมีการศึกษาค้นคว้าในเรื่องของด้านนี้มาโดยตรง เราก็เลยมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการดูแลตรงนี้ค่ะปัจจุบันนะคะคือเรามีการขายในช่องทางออนไลน์เกือบทุกๆช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook อ่า Instagram TikTok หรือไม่ก็ Shopee Lazada อย่างเงี้ยค่ะ เพียงแค่ search ว่า We As Plus ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษก็สามารถซื้อได้เลยค่ะ แล้วก็แนะนำอย่างหนึ่งก็คือว่าแนะนำว่าคนที่ต้องการจะซื้อค่ะ แนะนำซื้อผ่านตัวแทนของทางเราเท่านั้นนะคะ
ฝากผลิตภัณฑ์ We As Plus ของเรานะครับ ให้กับ ทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยเอง หรือว่าคนที่ไม่ป่วยก็ตามที่เพื่อที่ต้องการดูแลสุขภาพครับ เพราะตัวนี้ครับเราพัฒนาขึ้นมาโดยทีมวิจัยเภสัชกรที่มีประสบการณ์จริงๆครับ อยากให้ทุกคนได้ดูแลสุขภาพกันครับ ขอบคุณครับ